ทุกห้องเรียนมักมีเด็กที่แตกต่าง มีลายเส้นและสีสันที่ไม่เหมือนใคร เด็กๆล้วนมีความพิเศษเฉพาะตัว และเป็นสีสันของโรงเรียนในแบบตัวเอง โรงเรียนเป็นอย่างไรกันนะ สัตว์ประหลาดหลากสีกังวล เพราะต้องไปโรงเรียนวันแรกนะสิ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะ การผจญภัยครั้งใหม่และเพื่อนๆอีกมากมายรออยู่ สัตว์ประหลาดหลากสีไปโรงเรียน สวัสดี เจ้าสัตว์ประหลาดหลากสี ฉันมีอะไรจะบอก วันนี้เป็นวันแรกที่เธอจะได้ไปโรงเรียนละ เอ โรงเรียนนี้เป็นอย่างไรหรอ เป็นสถานที่อันตรายที่เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายหรือเปล่า หรือเป็นเมฆมหัศจรรย์ที่พาเราบินเหินฟ้า หรือจะเป็นป่าทึบที่มีกับดักเต็มไปหมดกันนะ นี่จ้ะกระเป๋าของเธอใส่ของที่ต้องใช้ลงไปได้เลย รองเท้าบูทต้านทรายดูด ไฟฉาย หมวกนิรภัย ยาไล่ค้างคาว แว่นตากับมนุษย์ต่างดาว ปากกาเลเซอร์ยามฉุกเฉิน นั่นเธอจะเอาของทั้งหมดไปไหนน่ะ หยิบแค่เสื้อกันเปื้อนกับสมุดจดการบ้านก็พอแล้ว ที่นี่คือโรงเรียนของเธอ เธอจะต้องชอบที่นี่แน่ๆ bye bye ส่วนนี่คือครูลินดา เป็นครูประจำชั้นของเธอล่ะ และนี่คือห้องเรียนของเธอ อ้าว หายไปไหนซะแล้ว ฉันจะแนะนำเพื่อนๆในห้องให้รู้จักนะ โมนา โตโต้ ตินติน ไมโล เบน ชาลี ลีโอ เบลล่า ลิลลี่ หลิน ตอนเช้าพวกเรามีเรียนดนตรี เธอทำได้ดีมากเลย ถึงแม้เสียงจะเพี้ยนนิดหน่อยก็เถอะ ลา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  ปูดปาด